สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องไลเคน ไลเคนสามารถแบ่งตามลักษณะของทัลลัสได้เป็นสี่กลุ่มคือ ไลเคน รากับสาหร่ายสีเขียว รากับไซยาโนแบคทีเรีย รากับสาหร่ายสีเขียวและไซยาโนแบคทีเรีย ไลเคนที่เราหามาในวันนี้คือชนิดของครัสโตสไลเคน หนึ่ง ต้นเต็ง ตำแหน่งความสูงของไลเคนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร สอง ต้นควง ตำแหน่งความสูงของไลเคนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สาม ต้นรัง ตำแหน่งความสูงของไลเคนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร สี่ ต้นมะค่า ตำแหน่งความสูงของไลเคนอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร ห้า ต้นมะค่า ตำแหน่งความสูงของไลเคนอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตร ความสำคัญของไลเคนกับคุณภาพอากาศ สาหร่ายอยู่ร่วมกับรา สาหร่ายได้รับความชื้นและแร่ธาตุจากรา ได้รับอาหารและออกซิเจนจากสาหร่าย